สวัสดีครับผมทนายผาดบพิตรบุญพูนนะฮะหรือว่าทนายโสนะฮะตำแหน่งทางการเมืองก็คือที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนะฮะวันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะเป็นวันที่เฝ้ารอคอยนะที่จะมาพบกับอาจารย์สุกิจในวันนี้นะฮะผมเป็นแฟนคลับท่านมานานนะฮะตั้งแต่ช่วงโควิดท่านไม่บรรยาย ผมก็จะต้องซื้อคอร์สออนไลน์ท่านไปดู แล้วก็เดินทางมาพร้อมกับทีมงานที่สำนักงานนะ3คนนะตลอดเวลาการฝึกอบรมวันนี้เป็นวันที่3นะซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเสร็จสิ้นณชั่วโมงนี้รู้ได้เลยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะทีมงานของผมกับน้องๆที่อบรมอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีพัฒนาการตลอดเวลา3วันอย่างต่อเนื่องนะฮะจนกระทั่งวันนี้แต่ละคนนั้นเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมส่วนตัวผมนั้นนะครับก็อาจจะผ่านการอบรมหลักสูตรหลายหลักสูตรนะฮะแต่ว่าหลักสูตรของอาจารย์สุกิจในลักษณะที่เป็นออกมาพูดออกมาทดสอบกันตลอดและเวลาการฝึกอบรม3วันในลักษณะอย่างนี้นะเพิ่งจะเป็นครั้งแรกนะส่วนใหญ่ก็นั่งฟังการบรรยายและนำไปประยุกต์ใช้นะฮะก็เวอร์ชันของอาจารย์สุกิจจะเป็นเวอร์ชันหลักนะฮะในการไปผสมผสานกับเวอร์ชันอื่นนะฮะก็ยังมีอีกสามหลักสูตรนะฮะที่จะต้องผมต้องมาอบรมนะโดยเฉพาะหลักสูตรชนะการเลือกตั้งนะฮะใกล้การเลือกตั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่ทนายก็ต้องมาศึกษาหลักสูตรนี้นะฮะเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองนะฮะแต่ว่าถ้ามาโครงการนี้มาหลักสูตรนี้ก็สามารถที่จะนำไป ช่วยเหลือผู้สมัครคนอื่นๆได้ แล้วก็อีกหนึ่งหลักสูตรนะน่าสนใจฮะรอพี่ทนายรออยู่ก็คือหลักสูตรหัวหน้างานชั้นเยี่ยมเปิดดูเนื้อหานะฮะแค่เห็นสารบัญกับคำนำแล้วต้องบอก perfect ยังไงต้องมาอย่างแน่นอนนะ